สวัสดีค่ะ Happy Chinese New Year นะคะสำหรับน้องๆที่ต้องการชีตแผ่นนี้ค่ะ ให้ทักมาได้เลยนะคะ ที่นี่นะ บอกว่าพี่ linchyline คะขอชีตค่ะ ของวันที่ TOEIC ยี่สิบสามศูนย์หนึ่งนะคะ พี่ linchyline ได้ crop รูปแล้วเก็บไว้ให้แล้วนะคะอ่าเรามาเริ่มต้นที่ข้อ สอง ก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คนที่ติดตามมาแล้วเนี่ยก็จะต้องเปิดปิดให้เป็นแล้วนะคะเสร็จแล้วจะโฟกัสตรงนี้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ choice นะคะมี ly ค่ะ ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นเรื่อง adjective adverb ค่ะ มองขึ้นไปตรงนี้นะคะ หันไปข้างหน้าค่ะ หันไปทางนี้นะคะ ไม่ได้มี a and the ค่ะ ไม่ได้มีสัญญาณตัวอื่นค่ะ อันนี้อย่างหนึ่งที่บอกนะคะ เป็นสถิติที่ทำขึ้นมาใช้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะหรือยังคะนะสำหรับพี่จีโอเคแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น adjective และ adverb คะขึ้นอยู่กับอะไร ถ้าเป็น adjective นะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าเวลาที่พี่ linchyline บอกคือตรงนี้นะคะ จะต้องมี verb to be ค่ะ หรือถ้าเกิดข้างหลังตรงนี้จะต้องมีอะไรคะ มีคำนามค่ะ ข้างหน้าก็ไม่มี verb to be ข้างหลังก็ไม่มีคำนามนะคะ เพราะฉะนั้น adjective ก็ตอบไม่ได้ก็ตอบที่ adverb ค่ะ